กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาว กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาว ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองห้าแปด หมู่ที่ สอง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากความชอบ และเห็นคุณค่าของการทำฝ้ายเข็นมือ รวมไปถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน การผลิต การทอผ้าใช้เอง มาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทำให้มีการรวมกลุ่มและจัดตั้งขึ้น จุดเด่นของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาวคือ ผ้าฝ้าย เพราะผ้าฝ้ายเป็นผ้าที่สวยงาม เป็นธรรมชาติ นุ่มนวล มีเสน่ห์ ใส่สบาย ดูแลรักษาง่าย รวมถึงกลุ่มอยากที่จะสืบสาน ฟื้นฟู และอนุรักษ์งานทอผ้าฝ้ายให้คงอยู่สู่คนรุ่นหลังสืบไป ประกอบกับหมู่บ้านมีภูมิประเทศเป็นภูเขาและแม่น้ำ เหมาะแก่การปลูกฝ้ายและได้ผลผลิตดี ดอกฝ้ายสวย ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่ม สิบ คน และเครือข่ายสมาชิกกลุ่มอีก ยี่สิบสี่ คน นำโดยประธานกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาว นางวิไลวรรณ สิริประภาภูวดล
กลุ่มทอผ้าฝ้ายของเราเป็นปลูกฝ้ายเองนะคะ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะอยู่ที่กลุ่มของเรา
โดยได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและคนในชุมชน รักษาภูมิปัญญาการทอผ้าแบบโบราณ การทำผ้าฝ้ายเข็นมือ อนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญา เพื่อให้ลูกหลานได้นำไปต่อยอดและสร้างอาชีพของตนเอง กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาวได้เป็นผู้ริเริ่มพาสมาชิกและคนในหมู่บ้านปลูกฝ้ายและทอผ้าฝ้าย จากนั้นได้มีการพัฒนาทักษะและฝีมือไปสู่การย้อมสีธรรมชาติและการมัดหมี่ ลายมัดหมี่ที่ทางกลุ่มทอคือลายสาวบ้านแต้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เพื่อใส่ไปร่วมงานประเพณีของชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้มีการขึ้นทะเบียน OTOP และได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ปัจจุบันกลุ่มได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนขึ้น และยังได้มีการพัฒนาอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เช่น การอบรมมัดหมี่ลายสาวบ้านแต้ การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ การออกแบบผ้าสู่สากล เป็นต้น นอกจากนี้กลุ่มยังได้มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมคนในชุมชนให้มีงานมีรายได้ เช่น กลุ่มผู้สูงอายุและเยาวชนที่ว่างในช่วงปิดเทอม ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้ความรู้และมีรายได้สามารถพึ่งพาตนเองได้ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนเขวายังได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ประเภท กลุ่มอาชีพสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโล่รางวัลชนะเลิศ ประเภทกลุ่มอาชีพระดับกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดที่กล่าวมาแสดงให้เห็นว่ากลุ่มเป็นทั้งผู้ริเริ่ม เป็นทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพสูงมาก จึงเชื่อมั่นได้ว่ากลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนเขวาได้มีการเรียนรู้เพิ่มทักษะและปฏิบัติจริง ทำให้มีมาตรฐานทั้งความรู้ของสมาชิก ทักษะฝีมือการผลิต รวมทั้งการทำการตลาดจำหน่ายสินค้าที่เข้มแข็งและเห็นผลจริง